สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังเครียดมากเลยอ่ะ เดี๋ยวดู เครียดนูดี้ซื้อ iPhone ไม่ได้อ่ะ ไม่มีของ มันไม่มีของ มันไม่มี iPhone 4S แล้วก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ด้วย คือแบบว่ารอเขาบอกว่าไม่มีกำหนดนะ ของไม่รู้เมื่อไหร่จะมา เราก็เลย แต่มันมี iPhone 4 แล้วก็คือจำเป็นต้องซื้อ iPhone วันนี้เลย ไม่งั้นก็แบบคือเคนจะซื้อใช้ทำงานไง เราก็เลยจำเป็นต้องซื้อ iPhone 4 ธรรมดา เสียดายมากเลยอ่ะ มีข่าวมาบอกนะคะว่า iPhone 5 ที่ศูนย์ดีเทคเปิดให้ซื้อวันที่3วันที่3วันที่2มะ วันที่3หรือวันที่2มะ
อะไรวันที่สาม
มีให้ซื้อวันที่3นะ ที่ศูนย์ดีเทคที่เซ็นทรัลมาซื้อได้เลยไม่ต้องจองนะคะ 16 กิกราคาเริ่มต้นที่ 23,000 มาซื้อได้นะ เครื่องพร้อมแพ็กเกจ อย่าลืมมาดูกันนะคะ iPhone 5 สำหรับเพื่อนๆที่อยากได้นะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ไปละ เครียดต่อกับของนูดี้ที่นูดี้ยังไม่ได้ ดูหน้านูดี้นะ
เมื่อคืนกินข้าวจานนึงแล้วก็สเต็กจาน
นูดี้เครียดไหม iPhone ไม่ได้
จะทำยังไงดี
เครียดมาก อยากได้ใช่ไหม เครียดอะไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ
แล้วคนนี้ฝันวันนี้ที่เจอที่